สำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบเงินเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้แล้วค่ะ และในส่วนของการเป็นประธานนะคะ ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และการจ่ายเงินเยียวยาครั้งนี้ ท่านนายกพูดอย่างไรพูดแบบไหน และเป็นพี่น้องประชาชนในกลุ่มไหนนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ
วันนี้ค่ะดิฉันมาในนามของรัฐบาลนะคะ ก็ขออย่างอื่นเลยก็อย่างที่กล่าวไปกับทุกท่านเมื่อกี้นะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยอย่างสุดซึ้งนะคะ เหตุการณ์แผ่นดินไหวเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราก็ไม่ทราบมาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ ในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวก็รู้สึกเห็นใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าก็อยากจะช่วยสนับสนุนให้เต็มที่ได้มากที่สุดเท่าที่รัฐบาลจะทำได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ก็ส่งความปรารถนาดีให้ทุกท่านนะคะ มีกำลังใจแล้วก็เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะ ท่านก็ได้ไปเป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 จากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 นอกจากนี้ค่ะในส่วนของทางรัฐบาลโดยท่านโฆษกรัฐบาล คุณจิรายุห่วงทรัพย์ก็ออกมาแจ้งชัดถึงประเด็นนี้มติจ่ายเงินเยียวยาแล้วก็มอบเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์ เป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์หลังเคารพธงชาติแบบนี้ครับท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังได้นะครับคีย์เข้าไปทั้งใน Facebook และทางช่องทางต่างๆ และก็ใน Google ด้วย รวมทั้งแฟนเพจต่างๆ ของทำเนียบรัฐบาลหรือว่าไทยคู่ฟ้าครับสามารถคีย์คำนี้เข้าไปเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าก็รับฟังและรับชมย้อนหลังได้ครับท่านผู้ชมที่ชมทางโทรทัศน์ช่อง NBT 2 HD นะครับแล้วก็วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั่วประเทศในขณะนี้ท่านผู้ชมครับเผลอแป๊บเดียวนะฮะนี่เดือน 5 แล้ว แล้วก็วันที่ 17 พฤษภาคม ที่สำคัญตอนนี้นี่มีเรื่องของวัคซีนไข้หวัดใหญ่ท่านผู้ชมครับท่านสามารถติดต่อสาธารณสุขจังหวัดอำเภอตำบล หรืออนามัยที่อยู่ใกล้บ้านท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมได้นะครับฉีดบริการฟรีจากกระทรวงสาธารณสุขโดยรัฐบาลให้ความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนในช่วงหน้าฝนตอนนี้ครับที่เรื่องของน้องๆนักเรียนและนักศึกษา ซึ่งผมเชื่อนะครับว่าหลายคนพอมีศักยภาพนั้น คุณพ่อคุณแม่มีกำลังก็สามารถส่งไปเรียนหนังสือได้อย่างสบายๆแต่ว่านักเรียนนักศึกษาหลายคนครับจบม.3 ไม่มีเงินจะเรียนต่อจบม.6 ไม่มีเงินจะเรียนต่อปริญญาตรี ก็ใช้โครงการที่มีชื่อว่ากยศ.
รู้จักกันดีนะครับ ล่าสุดครับโครงการนี้ก็มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ปรากฏว่ามีน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่เรียนจบไปแล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินคืนเนี่ยนะครับก็จะเป็นประวัติติดตัวไปครับแล้วเวลาไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดยังคงค้างกยศอยู่เนี่ยส่วนราชการนี่ไม่รับเลยนะครับแล้วก็เอกชนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมคุณไปไม่ยอมไปจ่ายหนี้ให้กับกยศที่คุณกู้ยืมมาเรียนจบแล้วก็ไปใช้หนี้สิอันนี้เป็นต้นนะครับแต่ท่านผู้ชมครับและท่านผู้ฟังคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่มีลูกหลานก็สอบถามดูนะครับหรือว่าลูกหลานที่เคยกู้ยืมกยศครับลองดูรายละเอียดครับรัฐบาลย้ำการพัฒนาคนพัฒนาชาติครับต้องให้โอกาสนักเรียนนักศึกษาที่กู้เงินกยศเนี่ย ไปชำระคืนครับโดยวิธีการลดหนี้แล้วก็ผ่อนยาวไม่บีบคั้นทยอยเงินคืนครับแล้วก็ผู้ที่จ่ายไปแล้วก็สามารถที่ติดต่อได้นะครับอาจจะจ่ายเกินไปหรือจ่ายขาดไปก็ทำให้ประวัติมันสวยงามมาว่างั้นเถอะนะครับนอกจากนั้นครับยังมีการแนะนำนะครับน้องๆที่กู้ยืมกยศอยู่พอดูรายชื่อรุ่นพี่ไม่ได้จ่ายเงินเลยนะครับช่วยโทรไปตามกลับมาหน่อยครับเพราะว่าจะได้ไม่เสียประวัติและก็จะมีโอกาสที่ดีในอนาคตครับรายละเอียดนะครับคนที่เคยกู้ไปแล้วแล้วก็คิดว่าเฮ้ยฉันอยากจะกลับมาเคลียร์หน่อยตอนนี้เศรษฐกิจดีขึ้นแล้วฉันทำมาค้าขายได้แล้วเปิดโทษครับเข้าไปทำงานที่บริษัทโน้นนี้นั้นแล้วนะครับก็สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้นะครับที่กยศ คีย์คำนี้เข้าไปใน LINE Application นะครับหรือว่าใน Google ก็สามารถเห็นได้ครับให้กำลังใจน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับก็กลับเข้ามาในระบบครับเพื่อประวัติเวลาจังหวะและโอกาสนะครับเกิดไปสอบติดราชการขึ้นมาเกิดไปสอบติดรัฐวิสาหกิจขึ้นมาเขาตรวจเช็คประวัติโอ้โหสอบพลาดไปเลยเนี่ยเสียของเลยนะครับเพราะฉะนั้นย้ำนะครับอะไรที่คิดว่าพอจะเจรจาความได้อะไรที่มันจะพอผ่อนได้หลักร้อยหลักพันก็รีบติดต่อไปนะครับ ไปดูเรื่องของปลดล็อกส่งออกข้าวบ้างครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับก็มีมติอนุมัติหลักการในการรับร่างพระราชกำหนดโทษครับร่างกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมในการประกอบการค้าข้าวฉบับที่พศตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอผมสรุปใจความสั้นๆเข้าใจง่ายๆเลยครับสมัยก่อนเนี่ยจะส่งข้าวออกไปขายในต่างประเทศเนี่ยมันต้องมีกระบวนการมากมายมันมีกฎหมายไปบังคับไม่ให้รายย่อยไปส่งมาว่างั้นเถอะคือถ้าต้องเป็นบริษัทใหญ่ๆอ่ะจะไปส่งทีเป็นแสนเป็นล้านตันอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เกิดการผูกขาดหรือการ ล็อกในการค้าขายซึ่งผมเนี่ยอาจจะมีนาอยู่ประมาณสักแค่10ไร่ปีหนึ่งผมอาจจะผลิตได้สัก50เกวียนแต่ผมก็แค่ขายในประเทศแต่ต่อไปนี้ผมอาจจะทำแบรนด์ยี่ห้อจิรายุข้าวไทยคลองสามวา จิรายุข้าวไทยคลองสามวาผมอาจจะทำแพ็กเกจถุงละกิโลถุงละ5กิโลตีตาจิรายุข้าวไทยคลองสามวาส่งออกไปขายในต่างประเทศได้อันนี้แหละครับคือปัจจัยสำคัญที่คณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติหลักการเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ผลิตเป็นเกษตรกรหรือท่านจะรับซื้อหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ในประเทศไทยไม่จำเป็นต้องเป็นรายใหญ่ จิรายุคลองสามวาข้าวไทย มีแค่1,000กิโล5,000กิโลก็สามารถส่งออกไปขายประเทศต่างๆได้ถ้าเขารับซื้อหรือต้องการ ซึ่งมีหลากหลายประเทศนะครับเขาไม่ต้องการล็อตใหญ่ๆพอล็อตใหญ่ๆไปปุ๊บก็ไปอยู่โกดังโกดังก็แตกย่อยออกไปไปใส่ภาชนะบรรจุเป็นกล่องบ้างเป็นถุงเล็กๆบ้างแต่ถ้าจิรายุข้าวไทยคลองสามวาส่งไปขายในยุโรปใน EU เขารับซื้อโดยตรงแบรนด์ผมอาจจะไปวางใน shelf ไปวางใน stand alone ซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรต่างๆนี่แหละครับถือว่ารัฐบาลท่านนายกแพทองธารได้กรุณาคิดเรื่องนี้และแก้ไขปัญหาจบลงไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับ จากเรื่องของข้าวท่านผู้ชมครับเรื่องของสุราจริงๆแล้วก็ไม่ได้เชิญชวนให้ตับแข็งนะครับแต่ว่ากลไกสังคมมันเป็นแบบนั้นคนไทยคนทั่วโลกเขาก็ยังดื่มสุราบางคนไม่ได้ดื่มสุราก็ดื่มไวน์บางคนไม่ได้ดื่มไวน์ก็ดื่มวอดก้าบางคนไม่ได้ดื่มเพื่อความเมาก็เอาไปผสมอาหารไปทำอาหารไปหมักโน่นนี่นั่นพวกสเต็กมีอาหารบางประเภทของยุโรปเขาก็ใช้วัสดุที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบางทีคำว่าสุราพื้นบ้านเนี่ยสมัยก่อนเรานึกถึงอุที่มีหลอดดูดนะท่านผู้ชมนึกออกใช่ไหมฮะเป็นไหนะมีอะไรข้าวหมักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีผมเรียกไม่ถูกอะสมัยก่อนเหล้าขาวเหล้าข้าวเหล้าแช่เหล้าอะไรเงี้ยมันทำแล้วมันผิดกฎหมายไงสมัยก่อนเขาถึงบอกเอ้ยบ้านนี้ต้มเหล้าเถื่อนจริงๆแล้วถ้าต้มมาแล้วละมุนจิบเข้าไปแล้วแหมมันดีหรือว่ามันจะยังไงก็สุดแท้แล้วแต่เนี่ยนะครับมันขายได้ มันก็เลยเกิดกฎหมายฉบับนี้ครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างกฎหมายผลิตสุราฉบับที่พศครับเพื่อส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมขนาดเล็กท่านผู้ชมครับ ผมนี่ไม่ปฏิเสธครับผมไม่มาสตรอเบอรี่นะครับผมเป็นคนดื่มผมชอบดื่มเบียร์ผมก็ไปเดินในซูเปอร์มาร์เก็ตครับปรากฏว่าผมเจอยี่ห้อแปลกๆเยอะมากเลยนะครับเป็นเบียร์กระป๋องปรากฏพอไปดูเฮ้ยมันผลิตจากต่างประเทศเว้ยยกตัวอย่างเช่นยี่ห้อผีอ้าวผีบอกอะไรสักอย่างหนึ่งรามเกียรติ์ กบเกือบโอ้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับเป็นยี่ห้อจริงๆแล้วพวกนี้ผลิตอยู่ในต่างแดนแถวแถวรอบบ้านเราแล้วก็นำเข้ามาขายครับทำไมล่ะครับคนไทยจะต้องไปเปิดโอกาสแบบนั้นให้กับชาวต่างชาติเราก็ผลิตยี่ห้อพระลักษมณ์พระรามสาเกสาโทนางมนโทอะไรเยอะแยะมากมายหลากหลายได้อันนี้คือกฎหมายสำคัญครับที่จะเป็นการสนับสนุนให้กับผู้ประกอบการแต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็ไม่มองข้ามนะครับว่าเรื่องของสุขภาพเรื่องของเมาเรื่องของปัญหาที่ตามมาควบคุมกลไกสำคัญเนี่ยให้มันสมดุลกันครับเราจะบอกว่ายาเสพติดโลกนี้จะหมดไปศูนย์ไม่เป็นไปไม่ได้หรอกครับทั่วโลกขนาดประเทศเจริญแล้วเนี่ยก็ปราบกันทุกวันเพราะฉะนั้นเราจะบอกเฮ้ยโลกนี้จะไม่มีการดื่มสุราแล้วเป็นไปไม่ได้แต่เราจะทำอย่างไรท่านผู้ชมครับให้มันเกิดภาวะสมดุลไม่ให้มีผลกระทบต่อประเทศชาติมากเกินไปหรืออยู่ในระดับที่สังคมอยู่ร่วมกันได้อันนี้รัฐบาลตระหนักดีนะครับสองกฎหมายนี้ทั้งเรื่องข้าวและเรื่องสุราอาจจะต่างกันเหมือนฟ้ากับเหวแต่เป็นปัจจัยสำคัญที่เราต้องปลดล็อกเพื่อให้ดำเนินการแก้ไขได้นะครับ ก่อนจะล่ำลากันไปครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบเงินให้กับผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาแต่ว่ากระทบมาถึงประเทศไทยครับมีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตด้วย ก็มีท่านปลัดกรุงเทพมหานคร แล้วก็ญาติผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตครับเข้ารับเงินจากกองทุนของสำนักนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็แสดงความเสียใจครับแล้วก็บอกว่ารัฐบาลได้เร่งแก้ไขปัญหาในการเตือนภัยอย่าง Cell Broadcast ทั้งหมดทดลองไปเป็นที่เรียบร้อย 3 ครั้งครับ จากนี้จะเป็นการกำหนดครั้งสุดท้ายระบบเดียวกันทั้งประเทศ แล้วก็จะเริ่มใช้งานได้คาดว่าภายในสิ้นเดือนนี้ครับ ทั้งหมดนี้คือเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าครับ อย่าลืมนะครับร้องเรียนเรื่องราวต่างๆข้าราชการไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็แล้วแต่ จะมีอิทธิพลมากน้อยขนาดไหน ท่านไม่ต้องไปประทะเองครับ ใช้ชุดเฉพาะกิจของทำเนียบรัฐบาล เลขที่ 1111 อันนี้โทรศัพท์นะครับ หรือถ้าจะส่งจดหมายก็เลขที่ 1 เสียงจากใจไทยคู่ฟ้า เขตดุสิตทำเนียบรัฐบาลกรุงเทพมหานคร 10300 ครับ หรืออีเมลขึ้นอยู่นี่ครับ ง่ายๆหน่อยก็อีเมลบนมือถือเนาะ jirayu9000@gmail.com ครับ วันนี้ 17 พฤษภาคมแล้วนะครับ เผลอแป๊บเดียวเดือน 5 แล้วนะครับ อะไรยังไม่ได้ทำก็รีบทำนะครับ พักผ่อนในวันหยุดครับ เสาร์อาทิตย์และวันจันทร์ทำงานต่อ ขอให้ทุกท่านมีความสุข พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ